วันนี้เวลา 9:43 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอารามวัดมหายาน มูลนิธิพุทธจักษุวิชาลัย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ทรงยกฉัตรเหนือพระเจดีย์ทองเหลือง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อารามวัดมหายาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานทุนเริ่มต้น โครงการแปลพระสูตรมหายาน เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2551 เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกประเทศไม่จำกัดนิกาย ในการศึกษาและแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทย และเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2553 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อว่า โครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายชื่อ อาคารหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 โอกาสนี้ทรงพระสุราย ทรงเจิมป้ายหิน ศูนย์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพระพุทธศาสนามหายานจีนไทย และป้ายหินโครงการแปลพระสูตร มหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ สำหรับอาคารหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติจัดสร้างขึ้นโดยนายไพโรจน์และนางทิพวรรณ จิรชนานนท์ร่วมกับพุทธศาสนิกชน เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในฐานะคนไทยเชื้อสายจีนที่ได้อาศัยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร และในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพุทธวิหาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำพุทธวิหาร ในโอกาสนี้ พระเถรานุเถระจากมณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ถวายพระพรชัยมงคล ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการแปลพระสูตร มหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเมื่อปี 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระไตรปิฎกภาษาจีน ฉบับหลงจัง แก่โครงการแปลพระสูตร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์ อัศววิรุณหการ เป็นประธานโครงการ และพระวิศวพัฒน์มณีปัทมเกต เป็นรองประธานโครงการ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 17 ปี ทั้งนี้โครงการมีผลงานแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทยกว่า 20 พระสูตร และจัดพิมพ์เผยแพร่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้มีพระมหาเถระ หมิงเชิง รองประธานสมาคมพระพุทธศาสนาแห่งชาติจีน ประธานสมาคมพระพุทธศาสนามณฑลกวางตุ้ง ได้มอบพระไตรปิฎกภาษาจีนกว่าพันเล่มให้แก่โครงการ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว ทั้งเป็นแหล่งข้อมูลและเจริญสัมพันธไมตรีทางพระพุทธศาสนามหายานไทยจีน การแปลพระไตรปิฎกช่วยให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงและเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนานำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง สำหรับอารามวัดมหายาน ประดิษฐานพระกสิติขันมหาโพธิสัตว์ หินแกะสลักองค์ใหญ่ฝีมือช่างจีน เป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชน ตามคติของพุทธมหายานแบบจีนด้วย วันนี้เวลา 15:31 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัชระเจดีย์ธรรมสมาธิวัดอนุสรณ์ วัดหมื่น พุทธเมตตาคุณาราม อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ในการพระราชทานดินบรรจุศพ พระมหาคณาจารย์จีน ธรรมสมาธิวัด วีระเย็นเต็ก อดีตเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย อดีตประธานคณะกรรมการสงฆ์จีนนิกาย อดีตพระอุปัชฌาย์จีนนิกาย อดีตเจ้าอาวาสวัดโพแมนคุณาราม กรุงเทพมหานคร อดีตรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหมื่นพุทธเมตตาคุณาราม จังหวัดเชียงราย และอดีตผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพุทธคุณ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งปอด ปอดติดเชื้อ และหัวใจเต้นผิดจังหวะ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2566 สิริอายุ 86 ปี พรรษาที่ 65 พระมหาคณาจารย์จีน ธรรมสมาธิวัฒน์มีนามเดิมว่า วีระโพธิชาญประเสริฐ ฉายาเย็นเต็ก เกิดเมื่อปี 2479 ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี มีชาติภูมิทางฝ่ายบรรพบุรุษในตระกูลตั้ง มณฑลกวางตุ้ง บิดาและมารดา ชื่อนายเกียรติและนางตวงแซ่ตั้ง อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2500 ที่พัทธสีมาวัดโพเย็น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดนิกายมหายาน เป็นผู้มีอัธยาศัย โอบอ้อมอารีแก่บุคคลทั่วไป เป็นผู้สงบเงียบเสงี่ยม เคร่งครัดระเบียบวินัย เป็นที่เคารพนับถือของชนทุกชั้น เอาใจใส่ค้นคว้าพระไตรปิฎก รอบรู้อรรถธรรมมหายาน อบรมสั่งสอนบรรพชิตและพุทธบริษัท ให้เจริญตามอริยสัจธรรม รวมทั้งจัดระเบียบการปกครองบริหารพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปแสดงธรรมในต่างประเทศ อาทิ สาธารณรัฐประชาชนจีน สหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐฝรั่งเศส สาธารณรัฐสิงคโปร์ และเขตปกครองพิเศษฮ่องกง โดยในปี 2542 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระมหาคณาจารย์จีน ธรรมสมาธิวัฒน์ พุทธบริษัทจีนพิเนตร วิเทศธรรมประสาท นวกิจพิราชประยุกต์ ทำนุกจีนประชาวิสิทธิ์ ที่ผ่านมาได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิ รางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมกิจการคณะสงฆ์ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา รางวัลผู้นำพุทธโลก และรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปี 2562